เตรียมอุปกรณ์สำหรับ อบไก่ เบตงในวันนี้นะคะ สำหรับ อุปกรณ์ก็จะมีขวด ขวดเปล่าแล้วก็ มีหม้อรองเพื่อที่จะเอาน้ำใส่ไม่ให้มันไหม้นะคะ ไม่ให้ไม่ให้ไก่ไหม้นะคะ เอาน้ำใส่ขวดด้วยนะคะ แล้วก็น้ำใส่ตรงหม้อรองด้วยนะคะ
หมักได้ที่แล้ว
จับไก่ใส่แล้วนะคะ น้ำใส่ขวดแล้วก็ใส่หม้อ ข้างล่างด้วยนะคะ มีมีน้ำด้วยนะ ไม่งั้นจะไหม้นะคะ ก็ไก่วางบนบน ขวดนะคะ ก็เอามาวางบนเตานะคะ เตาถ่านที่เรา ก่อไว้แล้วนะ ก่อไฟให้มัน ใส่ไฟให้มันเต็มที่ไปเลยนะคะ ก็เอาปิ๊บครอบลงไป
ลงไป
ครอบไว้ประมาณ ตัวใหญ่ก็ประมาณ สามสิบ นาที น่าจะได้กิน กรอบนอกนุ่มใน รอติดตามตอนต่อไปนะคะ อู้
โอเค
น้ำเดือดอยู่นะ ยังไม่ได้ประมาณ ยี่สิบ นาที นะคะ
พม่างกั้ง
หรือพะมังกั้งไว้ ยางยางเพราะว่ามันตัวใหญ่อะ ยางยาง ตัวใหญ่
ยังนะ
เอาอีกสักสิบสิบ สิบนาทีน่าจะได้เพราะข้างหลังมันยังไม่เนี่ย ตัวใหญ่เกินไป น่าจะเอาตัวเล็กอะ
ตัวใหญ่นี่แหละ
เปิดรอบที่สองนะคะ รอบที่สาม ให้มันกรอบๆมันถึงจะอร่อย มันกรอบยัง
เป็นไงดู ไม่แล้วนะ ได้แล้วนะ
ได้แล้วแหละ สุกแล้วนะคะ ไก่เบตงอบปิ๊บวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะสับแล้วก็ไปกินกันค่ะ สับเสร็จแล้วค่ะ ไก่เบตงอบปิ๊บนะคะ วันนี้เราจะมาทานไก่ เบตงอบปิ๊บกันนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนะคะ มาค่ะ ชิมดูสิคะว่ามันอร่อยไหม เป็นยังไง
อืม นุ่ม
นุ่ม น้ำมันเยอะ
โอเค กินได้